สวัสดีครับวันนี้ผมจากช่อง HauntingEchoes จะมาเล่าเรื่องโทรศัพท์จากอีกโลก เรื่องมีอยู่ว่านนท์เป็นพนักงานออฟฟิศวัย 28 ปีใช้ชีวิตวนลูปอยู่กับงานและความวุ่นวายในเมืองหลวง หลังเลิกงานดึกเขากลับมาถึงห้องพักเล็กๆ เปิดไฟเพียงดวงเดียวพลางทิ้งตัวลงบนเตียงคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนดูโซเชียลเช่นเคยแต่คืนนี้บางอย่างไม่ปกติ เสียงเรียกเข้าแหลมสูงดังขึ้นติด ติด ติด เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอเป็นตัวเลขที่เขาจำได้ดีมันคือเบอร์ของการเพื่อนสนิทของเขาที่เสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีก่อน จากอุบัติเหตุรถชน นนท์รู้ นึกขนลุกไปทั้งตัวมันเป็นไปไม่ได้เขามองจ้องโทรศัพท์ด้วยมือที่สั่น ก่อนจะกลั้นใจกดรับสายฮัลโหลปลายสายเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังขึ้นมันเป็นเสียงของการเสียงที่เขาไม่ได้ยินมานานนนท์ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นเบาหวิวแต่อัดแน่นไปด้วยความทุกข์ทรมานนท์ตัวแข็งทื่อนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เขาพยายามตั้งสติก่อน จะถามกลับไปการ นายอยู่ที่ไหน มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆจากปลายสายตามมาด้วยเสียงกระซิบที่แผ่วเบา อย่าปล่อยให้มันเจอฉัน อย่าปล่อยให้มัน ทันใดนั้นเสียงกรีดร้อง งอดังลั่นจากปลายสายก่อนที่เสียงทุกอย่างจะขาดหายไปและสายถูกตัดไปเองนนท์มองหน้าจอโทรศัพท์อย่างสับสนเขาพยายามโทรกลับไปที่เบอร์นั้น แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงข้อความอัตโนมัติ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่มีอยู่ในระบบ นนท์นั่งนิ่งอยู่บนเตียงมือของเขายังสั่นอยู่เล็กน้อย เขาพยายามบอกตัวเองว่า อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญอาจเป็นเบอร์ที่คล้ายกันหรือเป็นใครบางคนโทรมาแกล้ง แต่ในใจลึกๆเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนนท์เคยมีเพื่อนสนิทชื่อการทั้งคู่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กทำทุกอย่างด้วยกัน จนกระทั่งคืนหนึ่งเมื่อ2 ปีก่อน คืนนั้นการขับรถกลับจากงานเลี้ยง และประสบอุบัติเหตุชนกับรถบรรทุกเขาตาย ในที่เกิดเหตุศพของเขาเละจนแทบจำไม่ได้ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้น นนท์พยายามไม่คิดถึงเรื่องนี้แต่หัวใจของเขากลับหนักอึ้งขึ้นทุกทีราวกับว่ายังมีบางอย่างที่เขาลืมไปคืนนั้นนนท์นอนไม่หลับภาพของการและเสียงกรีดร้องในสายยังคงวงเวียนอยู่ในหัว สุดท้ายเขาตัดสินใจเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดของการในต่างจังหวัดบ้านที่ถูกปล่อยร้าง ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุบ้านที่มีแต่ความเงียบงันและความทรงจำที่ถูกทิ้งไว้บ้านของการตั้งอยู่สุดถนนในซอยเปลี่ยวมันเป็นบ้านไม้สองชั้นที่ถูกปล่อยร้างมาเป็นปีๆหลังคามีรอยแตกร้าวว่าหน้าต่างบางบานเปิดอ้าค้างไว้เหมือนเจ้าของบ้านเพิ่งจากไปไม่นานนนท์ยืนอยู่หน้าบ้านสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเปิดประตูเข้าไปภายในบ้านมืดสนิทมีเพียงแสงแดดสลัวที่ลอดผ่านหน้าต่างฝุ่นจับหนากลิ่นอับของไม้เก่าและเศษกระดาษปลิวว่อนตามพื้นทำให้ พ่อเขารู้สึกอึดอัดแต่ที่มุมหนึ่งของห้องนั่งเล่นเขาเห็นโทรศัพท์เครื่องเก่าของการวางอยู่บนโต๊ะราวกับว่ามันรอให้ใครสักคนมาเจอมัน นนท์เดินเข้าไปใกล้โทรศัพท์เครื่องนั้นมันเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าที่หน้าจอแตกร้าวและมีรอยข่วนเต็มไปหมด มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะหยิบมันขึ้นมาและเมื่อเขาเปิดดูหน้าจอสิ่งที่เขาพบทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้นมันมีข้อความที่ยังไม่ได้ส่งอยู่หนึ่งข้อความนนท์กดเปิดดูและข้อความนั้นเขียนไว้ว่า นนท์ฉันรู้ว่ามันจะมาหาฉันคืนนี้ฉันคงไม่รอดถ้านายเจอโทรศัพท์เครื่องนี้ ได้โปรดเผามันซะก่อนที่มันจะตามนายไปด้วย นนท์ตัวแข็งทื่อความกลัวแล่นเข้าจับหัวใจเขาทันใดนั้นเองเสียงเรียกเข้าแหลมสูงก็ดังขึ้นอีกครั้ง โทรศัพท์เครื่องนั้นกำลังมีสายเข้าจากเบอร์ของการนนท์ไม่กล้ารับสายเขามองโทรศัพท์ที่สั่นอยู่ในมือด้วยความหวาดกลัวแต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากข้างหลังนนท์ ช่วยฉันด้วยนนท์สะดุ้งสุดตัวหันขวับไปมองและสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบหยุดหายใจที่มุมห้อง ร่างของการยืนอยู่ใบหน้าซีดเผือดดวงตาว่างเปล่าเหมือนไร้ชีวิตและที่สำคัญข้างหลังเขามีเงาดำสูงใหญ่กำลังจ้องมองมาที่นนท์ เงานั้นสูงเกือบถึงเพดานร่างของมันบิดเบี้ยวผิดรูปราวกับว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ควรอยู่ในโลกนี้ทันใดนั้นโทรศัพท์ในมือของนนท์ก็ร้อนขึ้นผิดปกติมันสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆจนแทบจะระเบิดนนท์เผามันสักการพูดประโยคสุดท้ายก่อนที่ร่างของเขาจะถูกเงาดำนั้นดึงกลับไปในความมืด นนท์ไม่รอช้าเขากระโจนออกจากบ้านคว้าขวดน้ำมันจากโรงเก็บของแล้วราดลงบนโทรศัพท์เครื่องนั้นก่อนจะจุดไฟเผามันทันที ขณะที่เปลวไฟลุกโชนเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นจากรอบตัวลมพัดแรงจนเกือบล้ม และในเงามืด นนท์เห็นเงาดำร่างสูงกำลังดิ้นทุรนทุรายก่อนจะค่อยๆมอดไหม้ไปพร้อมกับโทรศัพท์เครื่องนั้นเมื่อไฟมอดดับลงทุกอย่างก็เงียบสงัดไม่มีเสียงลมหายใจไม่มีเงาดำไม่มีร่างของการตั้งแต่นั้นมาเบอร์ของการไม่เคยโทรมาหาเขาอีกเลย แต่ทุกครั้งที่นนท์มองโทรศัพท์ของตัวเองเขามักจะรู้สึกเหมือน มีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาผ่านหน้าจอ หากคุณชอบเรื่องลี้ลับฝากติดตามช่อง Hunting Echo ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ